เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาบตำรวจสุภมิตร ปฏิบัติหน้าที่ตรวจจับความเร็วที่เกาะกลางถนน ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ระหว่างนั้นมีบุคคล สาม คน ซึ่งเป็นแอดมินเพจดังเข้ามาไลฟ์สด พร้อมตั้งคำถามและสงสัยว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่ ดาบตำรวจสุภมิตรพยายามอดทนและไม่ตอบโต้ แต่ต่อมามีอาการทรุดลงและชักเกร็ง ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แพทย์ตรวจพบว่าเส้นเลือดในสมองแตก ส่งผลให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงด้านขวา ด้านภรรยาของดาบตำรวจสุภมิตร เปิดเผยว่าสามีไม่มีโรคประจำตัว เป็นคนตั้งใจทำงาน คาดว่าความเครียดจากเหตุการณ์ดังกล่าวอาจเป็นสาเหตุให้เกิดอาการดังกล่าว ทางด้านพันตำรวจเอกสุเมธโภชนา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพรหมบุรี ระบุว่าการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่สามารถทำได้ แต่ควรอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม เพื่อป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้
มีชื่อครับ มีชื่อครับ หน้าตาเปิดเผยแล้วครับ นะครับ
หน้าตาไม่ต้องปิดนะครับ
ไม่ปิดนะครับ ไม่ได้ใส่แว่นด้วยนะครับพวกผม นะครับ
แบบนี้ไม่ได้นะครับต้องปิดนะครับ ต้องใส่แว่นตาด้วยแล้วก็หมวกนี่ไม่ใช่หมวกข้าราชการนะครับ อันนี้หมวกไม่ใช่หมวกข้าราชการนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปครับตามร้านค้าทั่วไปหมวกแบบนี้
อ่า
ถ้าบ้านผมก็ใส่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เนี่ยถ้าบ้านผมนะ แล้วก็ไอ้ไอ้ผ้าที่ปิดหน้าเนี่ยคือผ้าทั่วไปแมสเขาแค่นั้นแหละ มันไม่ใช่แมส มันเป็นผ้าประจำตำแหน่งเขา ผมมากี่ครั้งก็เห็นแต่ผ้าตัวนี้แหละ
คือตรงนี้คือ
กำลังใจกำลังใจ
หน้าที่หลักเลยครับ
คนเก่งๆนะเราชอบนะครับ เขาจะได้เขาจะยิงความเร็วได้ นี่คือคนที่นั่งยิงความเร็วนี่คือคนที่นั่งยิงความเร็วหน้าที่หลักเขาตื่นเช้ามาเขาต้องขี่รถมานี่เลย
ใช่
ครับ เช้าเช้าครั้งหนึ่งเที่ยงครั้งหนึ่งแล้วก็เย็นครั้ง
เช้ามาครับก็มานั่งอยู่เนี่ยครับ นั่งทุกวันที่ดูครับยากเตียนอ่ะ
รอดหกโมงเลย
อ่ารอบแต่หกโมงเช้าอ่ะ พี่คิดดูเลยครับหกโมงเช้านี่จราจรนี่ต้องอำนวยความสะดวกจราจรแต่นี่ไม่ใช่นะครับ
ใช่
คอมเมนต์คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ
ตั้งด่านจับความเร็วครับพรหมบุรี ท่านผู้ชม
คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับอย่าอย่าไปด่าท่านเพราะว่าท่านมาทำหน้าที่นะครับ
นะครับ อ่ะ
ที่ท่านมา
ผมถึงบอกครับหน้าที่หลักคือเนี่ยพรหมบุรีคือตั้งด่านจับความเร็วอย่างเดียว นะครับ ประชาชนรถเดินไปเยอะมาก เจอทุกวันเมื่อก่อนสองเวลานะครับ เช้าเย็น
แก แกมีรถสองคันมีคันหนึ่งก็อีซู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 สีขาว ครับ โอ้ย เอฟซีทั้งนั้นเลยอ่ะ
มีคนดูเข้ามาแค่เหรอครับ
ท่าน
นะ
ท่านนั่ง
ผมถามแค่นั้นน่ะ
ความรู้สึกยังไงบ้างว่าเฮ้ย ทำไมประชาชนรถไหนทำไมแค่ทักทายผม การที่ท่านเป็นข้าราชการตำรวจมานั่งที่ผมเป็นประชาชนเนี่ย การทำให้คนรักเนี่ย มันดีกว่าทำให้คนเกลียด จริงๆแล้วไอ้ท่านบอกว่ามันเป็นหน้าที่หน้าที่เนี่ย ในระเบียบของตลเนี่ยมันก็ระบุไว้ตรงไหนว่า เร็ว หน้าที่หลักเขาบอกว่าต้องปกป้องความเร็วประชาชนประมาณคนคนประเทศ แต่หน้าที่ท่านจริงๆป้องความเร็วอย่างเดียวเลย วันๆไม่ทำอะไรเลย เช้ามาขี่รถมานั่งตีกล้อง ลงรถไปพักเบรกเที่ยงกลับมาใหม่ไปกินข้าวเย็นกลับมาใหม่ ไม่ใช่หรอครับ
เมื่อวานนี้รอบเดียว
เมื่อวานรอบเดียว
นี่น่าจะเช้ารอบเดียว
เช้ารอบเดียวเมื่อวานเช้ารอบเดียว
ว่า
เรามาไม่ทัน
เรามาไม่ทันไม่ทัน
เรามาไม่ทันเรามานี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้วมาไม่ทัน
แต่วันนี้เล่นอย่างเช้าเลยหกโมงเช้าเลย
ทางช้า
มานอนรอ
ตำรวจท้าช้าอยู่ชอบมากเลยตำรวจที่ไหนช้า
เอา
เอาเอาผมไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ
เอาท่าน
อะไรเปล่าครับเป็นอะไรเปล่าบอกได้นะช่วยได้นะ
เป็นไรบ้างครับเป็นไรก็บอกนะครับ
บอกผมได้นะ
แกแกจับจับแกดีๆหน่อยแก แกรู้สึกว่า
เป็นอะไรเปล่าเป็นอะไรเปล่า
แกรู้สึกว่าแขนจะไม่มีแรง
ผมว่าแก แกน่าจะไม่มีแรงนะเนี่ยน่าจะไปช่วย
แกไม่มี
ต้องนะไม่ได้ช่วยนะโอเค
ช่วยแกหน่อย ผมว่า
ลุกไม่ได้นะลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้
พักผ่อนมั่งก็ได้นะครับท่าน
ไม่มีแรงไม่มีแรง
เอาผมช่วยดีกว่านะ เก่งเฉพาะบางตอนดีกว่าเก่งเฉพาะบางเรื่องดีกว่า